ค่ะกับ ซิงเกิลล่าสุดเลยค่ะห้องแห่งความลับเล่าที่มาที่ไปของเพลงนี้ให้ฟังนิดนึง
ค่ะ อ่าที่มาที่ไปใช่ไหมคะคือตอนแรกที่แต่งเพลงนี้กลับมาจากทะเล
อืม
แล้วก็ไวท์มันกำลังแบบรู้สึก summer มากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปทำเพลงกับ บุ้งบุ้งก็เป็นนักดนตรีที่ arrange เพลงนี้ด้วยแล้วก็เป็น co-produce เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ด้วยใช่ไหมคะก็เราก็ รู้สึกถึงไวท์ของ summer โดยอากาศก็ร้อนอะไรก็ร้อนอะไรเงี้ยเราก็เลยขึ้นดนตรีเพลงนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็คำว่าห้องแห่งความลับเนี่ยมันเหมือนแบบขึ้นมาตอนที่เราคือเราก็ทำเพลงกันอยู่ในห้องใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่า น้องหมาข้างล่างอ่ะเห่าเสียงดังมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องปิดประตู เราต้องปิดประตูให้แบบให้มันแน่นไปแบบว่า น้องเสียงน้องหมาจะได้ไม่ขึ้นมามันก็เลยเป็นแบบปิดประตูไม่แค่เธอกับฉัน <laughs> คือทุกอย่างคือมาแบบ flow flow มากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เนื้อหาจริงๆมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักแหละ
อืม
เรา อยากให้เขาว่ามาบอกเราว่าจริงๆเขาก็ชอบเราเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ เราจะใช้คำที่อาจจะดูเว่อร์ๆนิดนึงแบบเก็บเอาไว้ระวังหัวใจระเบิดนะ
เออ
ก็เป็นคำที่คิดขึ้นมาได้แล้วรู้สึกว่า ตอนแรกก็แอบเขินนิดนึงว่ามันเป็นคำที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้นะคะคือหัวใจมันระเบิดจริงๆไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่มีคนที่หยิบขึ้นมาใช้อะไรเงี้ยแล้วก็ลองเอามาแต่งเป็นเพลงดูค่ะ
อืมที่มาที่ไปของเพลงดูมันมายังไงก็ไม่รู้เนาะ <laughs> แต่สุดท้ายมันก็มาเป็นเพลงนี้แหละ
ใช่คือมันไม่ได้มีแบบ
จุดตั้งต้นสารตั้งต้นอะไรที่แบบขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เพลงมันออกมามันดูโรแมนติกมากนะคะเออ
เออมันดูน่ารัก
จริงเหรอ
มันดูแบบว่าเออมันดูแบบเซ็กซี่เบาๆเออ
อืม ด้วยวัยไหมคะ
เออ
ด้วยวัยจริงๆเราก็อยู่ในวัยที่โตขึ้นก็อยากให้เพลงอ่ะมีไวบ์ที่ดูเซ็กซี่ขึ้นนิดนึงเราก็เป็น ผู้หญิงวัยเต็มตัวเขาเรียกอะไรอะ
สาวเต็มตัวแล้ว
เป็นสาวเต็มตัวแล้ว
สาวสะพรั่ง
ใช่
สาวสะพรั่งสาวเต็มตัว
<laughs> วัยเต็มตัวคืออะไร
เหมือนหนอนเลยเหมือนหนอนบุ้ง
เนาะใช่ตอนนี้เป็นผีเสื้อแล้วใช่คือก็คืออยากที่จะโชว์ด้านที่ดูเซ็กซี่ขึ้นดูแบบมีแบบเล่นหูเล่นตามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เอา จริงๆอะตั้งใจให้ไวบ์เนี้ยอยู่ตั้งแต่ในเพลงเลยตั้งแต่ ตอนที่เขียนเนื้อเพลงตอนแรกเลยเหมือน ถ้าไม่ได้คิดแล้วเธอจะหน้าแดงทำไม
เออ
คือมันเหมือนมันมีความแบบ
แอลเนาะ
มีความหยอด
แอลใช่มีความแบบหยอดตั้งแต่เนื้อเพลงแล้วอะค่ะ
เหมือนลึกๆเธอต้องตกเป็นของฉันแล้วล่ะ
เขาชอบเราชัวร์
อ่า
เออเรามั่นใจแหละ
ใช่ เรามั่นใจ
แอลทั้งมั่นเป็นเพลงของสาวแอลและสาว
เออ
ใช่ค่ะ
มั่นคนเดียวกันเออ
แต่คือมันแอลแบบมีเป้าหมายไงแบบเนี้ยว่าเธอต้องชอบฉันแหละฉันได้แอลเธอ
ใช่เขาว่าชอบเราชัวร์แต่เขาขี้อายเกินไปที่จะบอกเราหรือเปล่าแบบ
เออ
เออ
นั้น
อ่าฮะ
เราก็เลยแบบเชิญชวนก่อนว่าแบบบอกฉันสิอย่างนี้นะเออ
ใช่แบบระวังนะเก็บความลับเอาไว้แบบเดี๋ยวเธออ่ะจะทนไม่ไหวนะเพราะฉันน่ะแบบสวยมาก
เออ
เออ
<laughs> อะไรประมาณนั้น
ชอบในความมั่นนี้อ่ะ
ใช่
เออ
มันห่างจากซิงเกิลก่อนหน้านี้ไปนานแค่ไหนคะสำหรับการกลับมาครั้งนี้ของเอิร์ธ
อ่าซิงเกิลที่ผ่านมาเป็นเพลงที่ทำกับพี่สแตมค่ะ
อืม
ชื่อว่า ชื่อว่า
ลืมละ
ชื่อว่าอะไรนะ ใครจะ move on ได้ก่อนกันนี่ไง เป็นคนความจำดีซะด้วย
เออเออ
คือจริงๆก็ไม่ได้ห่างนานมากค่ะ แต่ว่าเพลงที่สดใสขนาดเนี้ย
อืม
ไม่ค่อยได้มีสักเท่าไหร่ ใช่
อืม
อย่างเพลงใครจะ move on ได้ก่อนกันก็เป็นเพลงที่เรามาแบบแข่งกันไหมว่าใครอ่ะจะ move on ได้ก่อนกัน
อืม
คือจริงๆมันมีความมั่นใจมีความแบบแอบแซบมาตั้งแต่เพลงนั้นแล้ว
อันนั้นแหละ ปูทางเรามาแล้ว
ใช่ เหมือนเราโตขึ้นน่ะเราก็อยากเป็นตัวเองได้100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเราแต่ก่อนนี้เราต้องเก็บกดความแซ่บของเราไว้
ใช่ จริงๆแล้วอ่ะเป็นคนแบบไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อมันก็ได้มาระเบิดที่เพลงนี้แหละเนาะ
เออ
ใช่
อ๋อห้องแห่งความลับไงความลับของฉันนั่นคือความแซ่บ
เออ เอ
ใช่
ทั้งหมดทั้งปวงเอิร์ธ
อ
ห้องนี้แหละ
ต้องการเสนอแค่นี้แหละ
เออ
ใช่
<laughs> แซวเล่น
อ่ะแล้วชื่อเพลงอ่ะห้องแห่งความลับทำไมถึง
ค่ะ
ถ้ามันไม่ใช่แค่เรื่องว่าไปอยู่กันในห้องแต่งเพลงจริงๆมันมีที่มาที่ไปมากกว่านั้นไหมว่าทำไมต้องใช้เป็นชื่อนี้
เป็นชื่อนี้เออ
อ่าจริงๆตอนแรกอะเพลงเนี้ย มันจะชื่อว่า ประมาณว่า ตอนนี้มีแค่เราสองคนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่ปอยพอเทรดอะเป็นคนช่วยตั้งชื่อให้คือส่งเพลงให้เขาฟังแล้วก็เขาก็ ช่วยแก้ช่วยแก้เนื้อช่วยแก้อะไรมาให้แล้วก็เขาบอกว่าห้องแห่งความลับไหมล่ะเพราะว่าเนี่ยก็เป็นแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่แล้ว
อ๋อ
อืมว่าละว่าละเอ่
ใช
อ
The Chamber of Secret The Chamber of Secret
เอ
อ่า
เออ
อ
ก็เลยแบบเฮ้ยหนูเอาชื่อนี้ค่ะอะไรเงี้ยก็คือแบบพี่เขาช่วยตั้งคือไม่ได้แบบคัดค้านอะไรเลยคือเอาตั้งแต่เว็บแรกเลยค่ะ
เรียกว่ามีแฮร์รี่พอตเตอร์เข้ามาเกี่ยวด้วย นิดนึง
ใช่เป็นดับบี้
เออ
อ่าฮะ
<laughs> นี่เป็นดับบี้
เออ
อ่ะนี่นอกจากความสดใสของเนื้อเพลงแล้วในลุคของภายนอกของเราก็คือมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะด้วยไหมคะสำหรับตัวเอิร์ธเอง
อืมเปลี่ยนไปเยอะค่ะถ้าหลายๆคนติดตามมาตั้งแต่แบบหลายๆปีที่ผ่านมาเอิร์ธจะไม่โชว์ไหล่ของเอิร์ธเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าเราอะมีความคิดว่าเราจะต้องแขนเล็ก
อ่า ใช่
ก่อนแล้วเราค่อยโชว์มันออกมาอะไรเงี้ยค่ะใช่มีเป้าหมายแต่แขนมันไม่เล็กสักที
เราก็ไม่ได้ สักที
ใช่ก็คือรอมาหลายปีมากแล้ว เราก็พยายามเข้ายิมพยายามทำอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ไม่เล็กลงอย่างเงี้ยเนาะ
มันก็ไม่เล็กลง
อ่า
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอาปีนี้แหละ
มันต้องโชว์แหละ
มัน ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องโชว์แขนหนุบหนับของเราออกมา
ค่ะ
แล้วพอโชว์ปุ๊บเป็น
เออ
ใช่
ไงคะ feedback อืม
คือ จริง ๆ วันที่ปล่อยเมื่อวานนะคะ คือใจมันแบบหูหนูไม่กินข้าวเลย หนูไม่กินข้าวเลยทั้งวันเพราะว่ามันแบบ คือมันกลัวมากๆว่า feedback เกี่ยวกับการที่เราเปลี่ยนลุคหรือว่ามันมีหน้าหนูเยอะมากๆเลยอะ
อ่าอ่าใช่
ใน MV อะ
อืม
หนูก็แบบคือ ช็อกไปเลยอะแบบว่า ตอนที่จะปล่อยคือตอนเที่ยงก็คือเป็นเวลาที่เราควรจะกินข้าวเที่ยงนะคือไม่กินข้าวเลยจนถึงแบบ3 ทุ่ม
เออ
แล้วก็คือตื่นเต้นมากๆว่าจะมีใครมาพูดถึงความหนุบหนับของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เป็นคนใช่เป็นคนแบบ เคยมีคนมาคอมเมนต์เหล่านี้ตอนที่เราเป็นยูทูบเบอร์ตอนแรกๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ยิ่งกระโปรงสั้นนี้ค่ะ ไม่มีทางเลยที่หนูจะหยิบมาใส่มันออกมา
เออ
แต่ว่าปีนี้ไม่รู้สิเรา
เออ
เออว่ามันคือแบบว่าทุกความสวยงามมันไม่ได้แบบว่าต้องมีแบบ standard
ดาดเออ
ใช่ แล้วเราก็ว่าเราชอบตัวเอง
ในเวอร์ชันนี้ด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราอยากให้แบบว่าทุกคนเห็นว่าเราเป็นลุคเซ็กซี่ด้วยหรือเปล่า
หนูว่าหนูก็เซ็กซี่นะ
อยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันเซ็กซี่นะ
คือจริงๆแล้วอะถ้าถามตัวเองว่าตัวเองเซ็กซี่ไหมอะหนูก็จะตอบว่าหนูว่าก็เซ็กซี่นะแต่เป็นแบบแอบแอบ
แอบเซ็กซี่
อ่า
ใช่ค่ะ
ดูมีความลับนิดนึง
ใช่แบบไม่ได้แบบว่าเซ็กซี่ตะโกนออกมาแต่ว่าหนูว่าในปีเนี้ยอายุ33ใช่ไหมคะรู้สึกว่าเป็นปีที่ตัวเองเซ็กซี่ทั้งภายนอกและภายในที่สุดอะไรเงี้ย
ด้วยความที่เรามั่นใจมากขึ้นด้วยไหมคะ
เออ ใช่ค่ะ คือเรามั่นใจแล้วเรารู้จักตัวเองดีอะไรเงี้ยพอคนที่หนูรู้สึกว่าหนูทำไมถึงติดอ่าง
อืม
หนูรู้สึกว่า <laughs> คนที่รู้จักตัวเองดีแล้วก็ ชอบตัวเองรักตัวเองอ่ะมันเป็นความเซ็กซี่มากๆอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ อืมอ่ะอย่างที่บอกว่าก่อนหน้าเรากังวลว่าเอ๊ะคนจะยังไงแล้วพอหลังจากที่มันถูกปล่อยออกมาแล้วความกังวลนั้นมันหายไปหรือว่าเอ๊ะมันเพิ่มขึ้น <laughs> feedback อะไร
ได้กินข้าวหรือยัง
หนูกินก๋วยจั๊บไปตอน
อย่างเงี้ย
สามทุ่มครึ่ง หนูแบบทนไม่ไหวแล้วอะหนูว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วหิวมากอะไรเงี้ย
เออ
ได้กินข้าวแล้วค่ะ หลายๆคนก็มาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันไม่ ได้หนุบหนับเท่าที่
คิดไว้
คิดไว้แต่ก็มีคนมาพิมพ์เหมือนกันก็มีบ้าง
ตีมือ
หนูก็คิดไว้ว่าระหว่าง
อ่า
คอมเมนต์กลับกับ ignore จะทำอะไรหนูก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะก็
อ่า
ก็ ignore ไป
ignore ใช่ก็รู้สึกว่าถ้าเราชอบตัวเองแล้วว่าใครจะว่ายังไงก็ไม่เป็นไรค่ะอืม
เออแล้ว feedback ในเรื่องของเพลงล่ะคนว่ายังไงบ้างไอ้ที่บอกว่ามันสดใสมันแซ่บมันซาบ่ซ่า
เซ็กซี เออ
summer ขนาดนี้แฟนๆเราที่เขาตามเรามาตั้งแต่ต้นน่ะเขาเคยเห็นเอิร์ธในภาพหนึ่งแล้วมาวันเนี้ยเขาพูดถึงยังไงบ้างกับเพลง
หนูว่าหลายๆคนอ่ะแอบตกใจ
เออ
นิดนึงค่ะ เพราะว่าด้วยเพลงอ่ะปกติแล้วอ่ะเอิร์ธก็จะมาในภาพของคนที่เป็นแบบฟังสบายชิลๆเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็มีคนมาแซวเยอะว่าแบบกีตาร์เธอเอาไปวางไว้ตรงไหนแหละอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องแบบในโชว์นะจะต้องเห็นเต้นแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะเพลงมันแซ่บขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็แบบจริงๆก็ตลกดีที่หลายๆคนแบบ มาแซวมาอะไรเงี้ยกีตาร์ก็ยังคงต้องมีอยู่ค่ะ
เออ
ในโชว์ <laughs> ไม่งั้นเราก็จะแบบเอาเพลงช้าเราก็ยังจะเล่นกีตาร์อยู่อะไรเงี้ยก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเซอร์ไพรส์แล้วก็ชอบเพลงนี้หวังว่าค่ะ
เออ เออมันมีความเขินไหมพอเวลาแบบว่าเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมี feedback มาแซวอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขินมาก
เออ
คือถ้าแบบจริงใจเลยอะก็คือเขินแบบหน้าร้อนนะคะ
เออ
ใช่มัน เหมือนเรา เหมือนมันมี airtime ของเราเยอะอะค่ะ
เออใช่ใช่
ใน MV อะปกติแล้วหนูจะเข้ามาแค่ช่วง
ซิงอะไรเงี้ย
sync หรือแบบ5วิสุดท้ายที่แบบขอบคุณสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้ว เป็นปีที่ก้าวขึ้นมาแบบรู้สึกว่า MV เพลงของฉันต้องมีหน้าฉันเยอะๆ ต้องมี
เออ
airtime ฉันเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> คือแบบจากแต่ก่อนที่แบบจะถ่ายไหม ไม่เอาดีกว่าค่ะอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่า อยากจะ เอาหน้าเราไปใส่ในเพลงของเราให้ทุกคนจำได้มากขึ้น
เออ
ซึ่งถ้าถามว่าเขินไหม มันหวิวมากเลย มันหวิวแบบ
เออ
คือพิมพ์
มันวิวช็อตไหนมากที่สุดที่ดูแล้วแบบโอ้ตายละตายละนี่เอิร์ธเองเหรออย่างเงี้ยเออ
หวิวมากที่สุดน่าจะเป็นช็อตที่เหมือน อยู่ในห้องครัวแล้วก็แบบเหมือนเล่นกับเขาอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเวลาเราทำในห้องน้ำในกระจกหน้าบ้านเราก็เอ้ยเราก็แบบ
เออ
ก็ได้นะเออ
สนุก แต่เวลามันออกมาเป็นภาพเป็น
MV
MV มันหุยใจมันวู้วู้
อ่า
ใจมันวิวหนูพิมพ์หาเพื่อนแบบพิมพ์หาส้มอะแบบส้มมาลีใช่ไหมคะบอกว่าแกฉันเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกที่แบบอยากจะอ้วกออกมา
เดี๋ยวก่อนมันดีใช่ไหมลูกหรือยังไง
มันเหมือนมันม่วนท้องมากๆเลยค่ะ
เออเออ
คือแบบเอ้ยเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกเนี้ยมัน คืออะไรอะไรเงี้ยทำยังไงถึงจะหายอะไรเงี้ย
คือมันเขินตัวเอง
เออ
มันตื่นเต้นมันเขินมันแบบเรามี
เออ
ลุ้นใช่ไหมลุ้น
มันลุ้นไปหมดเลยค่ะ แล้วเราก็
เป็นมิติใหม่นะคะนักร้องนำนักร้องดูตัวเองใน MV แล้วจะอ้วก
จะอ้วกแล้วจะอ้วก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่จะพาดหัวได้เลยไหมอ่ะเออดู MV แล้วอยากจะอ้วก
ไม่ใช
พูดไม่ได้นะลูก
่ ไม่ได้จะอ้วกออกมาแบบนั้นรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมาก
มันกระอักกระอ่วน
มันแบบโอ้โห
มันมวนท้องเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ข้างใน
ไม่กินข้าวเลยใช่ใช่ใช่ตื่นเต้นมากจนหนูต้องแก้ปัญหาด้วยการ
อืม
เมื่อวานนะคะ คือพอเพลงปล่อยแล้วหนูว่าปั่นจักรยานออกจากบ้านไปเลย
เออ
แล้วก็เอาโทรศัพท์
ทำเพลงก่อนหน้านั้นเป็นอย่างนี้ไหมลูกหรือว่ามันเป็นแค่เพลงนี้แหละ
แต่คือไม่เคยม้วนท้องขนาดนี้มาก่อน
เออ
ใช่
ผมไม่ได้กินข้าวหรือเปล่า
คือ <laughs> หนูก็ว่าหรือว่าจริงๆแล้วคือหิว
จริงๆแล้วหิวละ
ใช่ คือเพลงนี้เหมือน produce เองด้วยแล้วก็เราเขียนทั้งเนื้อทำนอง
อ่า
100% ด้วยตัวเองค่ะแล้วก็มันเลยกลายเป็นว่าการที่เราได้ตัดสินใจอะไรไปแล้วมันออกมาเป็นเพลงเพราะฉะนั้น ถ้ามันดีไม่ดีใครชอบไม่ชอบมันอยู่ที่เรา มันเป็นเพราะว่าเราตัดสินใจทุกอย่างเอง
เรา 100% อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันเลยเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่เรื่องภาพแต่ว่าเรื่องเพลงด้วยเรา กล้าที่จะแบบก้าวมาเป็นโปรดิวเซอร์ตัวเองอะไรเงี้ยมันขนลุก
ต้องถามว่าแบบมีจุดพอมันมี point ตรงไหนที่เราแบบว่าถึงพลิกมาอะไรเงี้ยมันมีจุดตรงไหนที่ทำให้เราเฮ้ยเราอยู่ๆเราอยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนและจะเป็นเซ็กซี่และจะทำเองและอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะพอเราทำปกติจริงๆก็จะมีพี่โปรดิวเซอร์ที่คอยประกบคอยตัดขอบให้ช่วยดูแลตลอดอะไรเงี้ยปีที่ผ่านมาก็ มาทำเป็นArtist Channel ก็คือเราปล่อยใน YouTube ของตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็ เป็นก้าวใหม่ที่รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วเหมือนเราอยู่บ้านพ่อแม่แล้วเราต้องมีบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะเราต้องมีบ้านเราที่เราอาจจะทำมันรกบ้างเราอาจจะแบบ ทำซิงค์เต็มบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่เราต้องรับผิดชอบบ้านนั้นด้วยตนเองอะไรเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่ามั่นใจที่จะทำแล้วก็ มีโอกาสได้ไปทำงานเบื้องหลังมาบ้างเหมือน produce คนอื่นบ้างแล้วก็ ทำให้อยาก produce ตัวเองอะเหมือนมันไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมแต่ว่า พอเราได้ไปทำงาน produce ที่เป็นงานเบื้องหลังสำหรับคนอื่นอะเราก็รู้สึกคิดวางแผนตลอดเลยว่าถ้าเรา produce ตัวเองเราจะทำอะไรเราจะแบบเฮ้ยเราลองมาทางนี้ไหมอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ได้ต้องปรึกษาใครเลยเราลองเลยไหมอะไรเงี้ยก็ ต้องจริงๆต้องขอบคุณทาง Muzik Move ด้วยค่ะที่อนุญาตให้ทำ unit อันนี้ขึ้นมาที่เป็น unit ส่วนตัวเป็นบ้านของหนูเล็กๆอันนึงที่แบบอยากจะทำอะไรลอง explore อะไรลองทำเลยเพราะว่าโหจากคนที่เล่นกีตาร์ร้องเพลงเห็นแค่ครึ่งบนมาตลอด
อ่า
เห็นแค่แบบข้างบนมาตลอดแล้ววางกีตาร์ออกมาทำแบบอยู่ดีๆไม่ได้ เป็นลุคเดิมแล้วค่ะมันอาศัยแบบลีฟแบบออฟเฟซมากๆเลยอ่ะ
คนแซวเยอะไหมว่าเอ้ยเอิร์ธไปกินยาตัวไหนผิดมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเปิดไหล่เอยโชว์สั้นเอยอะไรอย่างเงี้ยเอย
เออ
ไม่มีคนคือมีคนแซวคือจริงๆแค่มีคนชมว่าแบบเซ็กซี่อ่ะ
เซ็กซี่ก็คือเขินแล้ว
ก็ คือเขินแล้วแต่แบบเก็บหน้าอยู่
เออ
เก็บหน้าแบบขอบคุณ
เก็บทรงเก็บทรง
เก็บทรงอยู่
เอ คาดหวังแค่ไหนคะกับการความตั้งอกตั้งใจในทุกๆอย่างกับเพลงนี้ทั้งนั้นมันก็เปลี่ยนไว้เพลงด้วยเปลี่ยนลุคเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยกับความคาดหวังตรงเนี้ย
ปกติหนูจะตอบว่าไม่
แต่ครั้งนี้
แต่ว่าหนูคาดหวังตลอดเลย คือหมายความว่าในทุกๆจริงๆทุกๆเพลงที่ทำมา
เออ
ถึงจะเคยตอบว่าไม่ แต่จริงๆลึกๆอ่ะ หนูถามตัวเองแล้วอะค่ะ หนูคาดหวังตลอดเลยอะไรเงี้ย
เออ
แล้ว เพลงเนี้ยรู้สึกว่าตั้งใจมากๆที่จะ ออกจาก comfort zone ตัวเองอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นในวันนี้หนู success แหละ
อืม
ในการที่เราทำมันออกมา เรากล้า เราดูตัวเอง แล้วเรารู้สึกว่า เออ เราชอบตัวเอง เราก็สวยเหมือนกันนะ
อ่าเราสวย
อะไรแบบนั้น
ไม่ธรรมดา
พูดเออเราสวย
เราสวยเราสวย
มี
ทำไมอ่ะ
คนไอเลย
เออ ทำไมแสดงว่าเมื่อก่อนคือเราแอบแบบว่า
เราไม่มั่นใจตัวเองเหรอ
เออเราแอบแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองพร้อมขนาดนั้นหรอ
อู้ จริงๆ
จริงๆเราพร้อมนะ
โตมาเนี่ยค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโต เป็นคนที่ ไม่ได้ชื่นชมเรื่องตัวเองขนาดนั้นนะคะ คือจะรู้สึกว่าเราเป็นเด็กตั้งใจเรียน ไม่ได้แต่งตัว ไม่ได้เก่งเรื่องแฟชั่น หรือว่า แต่งหน้าออกจากบ้านนี่ยังยากเลยค่ะ
อ่า
ใช่ เราไม่ได้มองว่าตัวเองแบบ หน้าตาโอเค ซึ่งมันคือการแบบจริงๆแล้วมันคือการที่เราไม่ได้เชื่อ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ชอบตัวเองมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราแย่นะคะ
อืม
แต่มันพูดไม่ถูก มันไม่ได้เคยคิดว่าเราแบบ จึ้งอะค่ะ
อ่า
อืม
อ่าอ่าอ่า
เป็นเพราะว่าเรา
แต่จริงๆเออ
เป็นเพราะว่าเราเคยไปเจอคอมเมนต์อะไรไม่ดีหรือเปล่ามันเลยทำให้เรารู้สึกเฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
น่าจะเกี่ยวค่ะ คือตั้งแต่ตอนที่ทำ YouTube นะคะ เป็น YouTube แรกๆเนี่ย คือทุกคนจะเห็นเอิร์ธแค่ครึ่งบนใช่ไหมคะ ต้องเห็นแค่หน้าอะไรเงี้ย แล้วมันมีคลิปที่เอิร์ธยืนอะเอิร์ธยืนเล่นกีตาร์เพราะว่าเราซื้อสายสะพายมาใหม่อะไรเงี้ย แล้วคนคอมเมนต์แบบ ตกใจว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมยืนเราแบบขาใหญ่ขนาดนี้หรืออะไรเงี้ย หรือมันมี feel แบบนั้นเข้ามาแบบทำไมน้องคนนี้ร้องเพลงแล้วดูเวอร์มากเลยดูแบบไม่จริงใจเลยอะไรเงี้ยโหมันตอนเด็กๆที่เจออะไรแบบนั้นมามันแบบ ขดเป็นกุ้งเลยอะค่ะ
อืม
เป็นกุ้งอยู่บนเตียงแล้วก็นอนร้องไห้นอนแบบว่าเฮ้ยไม่มั่นใจ ไม่เคยใส่กางเกงขาสั้นออกจากบ้านอีกเลย แบบไปงานแต่งหนูไม่ใส่เดรสหนูใส่เป็นแบบสูทตลอดอะไรเงี้ย แต่คือ พอโตมามันก็หายเองค่ะ
ผ่านมาได้
ใช่มันหายเองมันคงเป็น มันเป็นเหมือน defense mechanism ของเราว่าไม่ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครมา
ว่าฉันได้
ใช
แทรกแซงฉัน่ได้
ใช่
แต่ช่วงนั้นก็น่าจะยากลำบากเหมือนกันเนาะกว่าจะผ่านมาได้ว่าเขาก็สร้างบาดแผลให้เรา
อืมใช่ค่ะมันอาจจะเป็น bad timing ด้วยตอนที่ตอนนั้นมันคือเรารู้สึกว่าเราเด็กเรา มีคนมาพูดอะไรเราก็ปรับหมดเลย หนูทำ YouTube มาตั้งแต่แบบ อู้ ทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เองม.5 ค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นมันหนูถูก shape ด้วยคอมเมนต์มาซะเยอะเหมือนกันแบบ
อืม
ทำไมหน้ามุ่ยทำไมไม่ยิ้มหนูก็ยิ้มตลอดเลย
อืม
ยิ้มจนสดใสไปหมดเลย แล้วก็แบบเวลาพูดก็จะแบบสดใสมาก แล้วกลายเป็นว่า อ้าวทำไมสดใสเกิน หนูก็แบบอ้าว
ไม่ถูกใจสักที
ทำ cool หน่อย เอา cool หน่อย หนูก็จะแบบ
เออสงสาร
<laughs> มันก็คือจริงๆมันก็สนุกดีที่มันผ่านมา แต่ตอนนั้นน่ะหนูคิดว่าตัวเองก็ lost พอสมควร พอเราปรับตามคอมเมนต์ของทุกๆคนแล้วเราก็เหมือนเบลอว่า
เราเป็นใคร
ฉันคือใครกันแน่อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเรายังไงวางตัวเองไว้ในแบบเวอร์ชั่นยังไงควรจะต้องไปปรับตามเขาไหมหรือฉันจะเป็นตัวฉันแล้วยอมรับคอมเมนต์ที่เข้ามาถ้ามันจะมีทั้งดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้หนูวางตัวเองว่าขอสบาย หมายถึงสบายใจ ใช่ ถ้าสมมติว่าเราทำอะไรแล้วข้างในเราอ่ะเราจับตัวเองละแล้วเราโอเค เรารู้ว่าเราทำอะไร
อืม
เรารู้ว่าเราทำแล้ว เราไม่ regret ทีหลังแล้วเรามั่นใจ
อืม
เราก้าวอย่างมั่นใจหนูโอเค
สวยค่ะ
ใช่
ตอนเนี้ย
ใช่เก่งมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
จริงๆ จริงๆพูดเลยอืม
เราอยากจะแบบเหมือนฝากให้กำลังใจใครที่แบบณวันนี้เขาอาจจะเจออะไรแย่ๆเหมือนที่เราเคยเจอมาแบบว่าในที่สุดวันนี้ฉันก็ผ่านมาแล้วแบบสวยเลิศได้อะไร
อืม อืม
ทุกอย่างสำหรับเอิร์ธนะ คือเริ่มจากการที่เรา เป็นเพื่อนกับตัวเองได้ดีหรือยัง
อืม
ทุกครั้งที่ปิดประตูห้องแล้วอยู่คนเดียว เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละ คือที่ hang out ที่ดี เราชอบตัวเองจังเลย ไปเที่ยวกับตัวเองสนุกจังเลย เราคุยกับตัวเองเฮ้ยดี คือหนูว่าถ้าเราเป็นเพื่อนของตัวเองเป็นบ้านให้ตัวเองได้ ทุกอย่างมันจะแบบ มันเราก็จะสามารถเข้มแข็งได้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ
อื
อืม
มคือเรียกว่าปีนี้เป็น New Earth
เนี่ย
นะ
เออ
เวอร์ชัน 2024
รวมถึงมีเพลงก็เวอร์ชั่นใหม่ด้วย
อ่า
ลุคก็เปลี่ยนใหม่ด้วยข้างในเราก็เปลี่ยนด้วยนะอันเนี้ยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ เป็นเวอร์ชั่นอัปเดต
mindset เราก็ไปไม่ เออ
เวอร์ชันอัปเดตแล้วอัปเกรดแล้ว
ใช่
อัน
ด้วย
ใช
เออ
อัปเกรดและอัป
่
อุ้ยอย่าง
เกรด
เออ
นี้เพลงต่อไปจะเซ็กซี่กว่านี้ไหม
เออ
เออ
โอ้ย
มันต้องยังไงละถุงน่องอะไรอะไรต้องขึ้นมาละ
เอาแล้ว เออ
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 เพลงนี้โชว์ไหลเยอะไง
เออ
เพลงหน้าโชว์อะไรดีคะ
ต้องมาละ
เอาจริงก็ไม่ได้เป็นคนแบบแต่งตัวเซ็กซี่
อ่า
ใช่แบบเป็นจริงๆแล้ว ชอบประมาณนี้แหละหนูว่าประมาณนี้แหละ
อ่าประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละมานี่วีมาเลยข้างหน้าวีมาเลย
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ไม่ปกติเรารู้สึกว่าไม่ได้แต่งตัวโป๊เพราะว่าเป็นคนเนื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คนเนื้อเป็นนิดนึง
หนุบดับ
เออ
หนุบหนับหนุบหนับ
ดุดับดุดับดุดับ
ใช่ก็เลยชอบ inner ของความมั่นใจของความเซ็กซี่มากกว่า
อ่า
อ่า
อื
งั้น
ม
เพลงเลยเอาอยากได้ท่อนที่แบบชอบที่สุดแล้วขอสักหนึ่งท่อนด้วย
โชว์ไหมโชว์ไหม
ได้ค่ะ
จะโชว์
เอากีตาร์ไหมคะ
กีตาร์ต้องมาแล้วต้องเข้าแล้วนะ
กีตาร์ต้องมาต้องเข้า
เออจะนั่งเล่นหรือยืนเล่น
โห ยืนกับนั่งก็คล้ายคล้าย
พอกันแหละ พี่ก็ไม่ได้สูงกว่าหนู
คล้ายกัน คุณเต้นสวัสดีครับ
อ๋อนั่ง
อุ๊ยเทตัวเท เราเห็นครึ่งล่างของเราไหมคะ
อยากให้เห็นไหม
ไม่ค่ะ เพราะว่า
เออพี่จะได้ เอาข้างบนให้หน่อย
ถ้านั่งอาจจะถ้าเห็นตรงนี้อาจจะโป๊นิดหน่อย
เอาเฉพาะครึ่งบนข้างบนให้น้อง ไม่เห็น
เอาไว้ระวังหัวใจโอเคซ้อมซ้อม เดี๋ยวลองท่อนฮุกแล้วกันนะคะ
เลยค่ะ
เก็บเอาไว้ระวังหัวใจระเบิดนะ เก็บความลับเอาไว้แค่คนเดียวเหนื่อยนะ มีอะไรค่อยๆระบายกระซิบแค่เบาๆคำว่ารัก โอ้ยหนูตื่นเต้นอ่ะขออีกทีนะคะ one two three เก็บเอาไว้ระวังหัวใจระเบิดนะ เก็บความลับเอาไว้แค่คนเดียวเหนื่อยนะ มีอะไรค่อยๆระบายกระซิบแค่เบาๆคำว่ารัก แค่พูดมันออกมา I keep your secret boy so don't be shy ตรงนี้ก็ไม่มีใครเธอไม่ต้องอาย I keep your secret boy so don't be shy สัญญาจะไม่บอกใคร เก็บไว้ระหว่างเรา
นึกว่ากินแผ่นเข้าไปเสียงอุ้ยเสียงใสมากเสียงเหมือนในที่ฟังใน
ตื่นเต้นมาก
MV เลยอะ
เสียงเหมือนในเทปไหมคะ
เทปอีกเหรอลูกยังไม่อยู่เหรอลูกหนูฟังเทปเหรอลูก โอ้เพราะมากเลยอ่ะให้ฝากดีกว่าเนาะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ ก็ฝากเพลงนี้นะคะ ห้องแห่งความลับนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่า เราอะรู้แหละว่าเขาว่าชอบเรานะคะ ชัวร์ๆแต่เขาไม่บอกเราสักทีนะคะ เราก็จะเอาเพลงนี้เนี่ยไปบอกเขาว่าเก็บเอาไว้ระวังหัวใจระเบิดนะคะ
อ่า
มีให้ดูกันแล้วนะคะ MV เนี่ยอยู่ใน
ค่ะ
YouTube ของ เอิ๊ต ภัทรวีนะคะ ก็เป็นช่องที่อยากให้ทุกคนเข้าไปกด subscribe เอาไว้ เพราะว่าคลิปเนี่ยนานๆจะปล่อย ซึ่งเพราะว่าถ้านานๆจะปล่อยแล้วเอ้าไม่มีกดกระดิ่งเนี่ยยากเลยมัน
อ่า
เก็บเอาไว้ระวังหัวใจระเบิดนะ เก็บความลับเอาไว้แค่คนเดียวเหนื่อยนะ มีอะไรค่อยๆระบายกระซิบแค่เบาๆคำว่ารักโอ้ยสูงจัง แค่พูดมันออกมา ขออีกทีนะคะ ขออีกที ซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อม
One two three เก็บเอาไว้ระวังหัวใจระเบิดนะ เก็บความลับเอาไว้แค่คนเดียวเหนื่อยนะ มีอะไรค่อยๆระบายกระซิบแค่เบาๆคำว่ารัก แค่พูดมันออกมา ขอบคุณค่ะ ตาแข็งเลยนะ
เอาถ่ายรูป